ในที่สุด Illusion Connect ก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง เคาะวันเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือวันที่ 11 เมษายนนี้ โดยจะเริ่มเปิดเซิร์ฟเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟที่เปิดเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ global นะ ถามว่าอนาคตจะมี global ไหม ตอบสั้นๆครับ ไม่รู้ ก็รอบนี้ก็จะเป็นการเปิดแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ ไม่ใช่การเปิดให้ทดสอบหรือว่าเปิดเพื่อลองเซิร์ฟไม่ใช่แล้วนะครับ รอบนี้คือเปิดจริงของจริงแน่นอนนะครับ โดยจะเปิดให้โหลดเนี่ยในทาง Billi หรือทางแท็บโอเค เดี๋ยวเรามาลองส่องดูที่ตัวเกมโปรโมทกันดีกว่านะครับ คุ้นๆนะ ยิ่งคุ้นเข้าไปใหญ่ตู้มากี่ตู้แรก ชัดเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมยังไงก็ยัง
อย่างน้อยก็มีการ spoil ตัวใหม่นะครับ ส่วนเรื่องรูปพวกนี้เนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะเป็น skin ของตัวละครไหม หรือว่าเป็นแค่ภาพโปรโมทเฉยๆ อ่านจีนไม่ออก แปลจีนโดยใช้ Google Translate ก็ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าตัวเกมมันเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเล่นวันแรกสำหรับตู้มากิก็แนะนำให้ข้ามนะครับ ตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้น น้องไม่ไหวนะครับ ยิ่งเล่น PVE ก่อนช่วงแรกนี่ไม่ไหวแน่นอน
เปิดตู้คาซูมิเถอะครับ
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัคร Bilibili ของจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับ ขั้นแรกเนี่ยก็ให้เราเลือกในช่องนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ แล้วก็หาตัวภาษาจีนที่เป็น2ตัวแบบนี้นะครับ มันก็คือชื่อของประเทศไทย ถ้าเราเลือกเสร็จเนี่ย ตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบวก66นะครับ ก็คือเบอร์โทรของไทย อันนี้เราสามารถใส่เบอร์โทรของเราได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดที่สีชมพูอันนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนเนี่ยก็คือเราต้องเลือกตัวภาษาจีนให้เหมือนกับตัวที่อยู่ในช่องนี้นะครับ ก็เลือกตามได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะส่งเป็นเลข OTP มาให้เรานะครับ ก็ให้เราเอาเลข OTP ที่เราได้เนี่ยมากรอกครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสีชมพูอันนี้นะครับ แล้วก็มากดที่รูปโปรไฟล์ของเรา เราจะสามารถดู password โปรไฟล์ของเราได้โดยผ่านช่องทางนี้เลย แต่ว่าอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ว่าการเปลี่ยนเดี๋ยวจะยุ่งยากกว่านี้นิดนึง ก็เผื่อใครขี้เกียจก็ก๊อปเลขรหัสผ่านตรงเนี้ยไปใส่ได้เลย แต่เอาจริงๆก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกัน ใครที่ทำในมือถือนะครับ ก็ให้กดตรงอันนี้ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยซูมหารูปโปรไฟล์ของเราครับ แล้วเราก็กดจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มันก็จะเด้งเป็นหน้านี้มานะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ จากนั้นให้ดูซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกเป็นความปลอดภัย หรือใครที่ไม่ได้ตั้งเป็นภาษาไทยไว้ก็เลือกอันที่8นะครับ จากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มสีแดงอันนี้ครับ แล้วก็กดส่งเลข OTP เข้ามือถือของเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้เอาเลข OTP ที่ได้ครับมากรอกในช่องสีฟ้า อันนี้ก็จะมีการยืนยันตัวภาษาจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้กดตาม pattern ของมันได้เลย แล้วก็ใส่เลข OTP เสร็จมันก็เด้งเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ การตั้ง password เนี่ยจำเป็นต้องมีการใส่อักขระพิเศษ 1 ตัว หรือว่าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวด้วยนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่หรือว่าคุณจะใส่แล้วคุณจะบอกใต้คอมเมนต์ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันจะบ้าหรือบอกคนอื่นทำไมโอเค หลังจากที่เราสมัครหน้าตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าเกม illusion connect ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรในช่องแรกนะครับ เบอร์โทรที่เราสมัครเมื่อกี้ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง password ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มสีฟ้าอันนี้ครับ มันก็จะเข้าไปสู่หน้าของการยืนยันตน ซึ่งการยืนยันตนอันนี้เนี่ยเราต้องเอาเลขบัตรประชาชนของคนจีนมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ให้คุณไปเลือกเอาได้เลยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้เลือกอันล่างๆนะ เพราะว่าอันบนๆเนี่ยมันก็มีคนอื่นใช้มาหมดแล้ว ผมก็ไปเอามาจากของคนอื่นเขาอีกทีนึง เพราะฉะนั้นก็เลื่อนกันเมื่อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเอาเลขบัตรมาแล้วเนี่ยให้เราก๊อปชื่อเขามาด้วยนะครับ ชื่อต้องตรงกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ให้ตรงเป็นช่องเดียวกันเลยนะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ การสมัครก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ